สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับวันนี้เราเดินทางมาตามน้องน้องปลื้มใจนะครับตามข้อมูลที่เราได้มานะครับซึ่งหลวงปู่ บอกเราว่าน้องคนนี้เป็นเทพสามตานะครับที่ได้มาจุติ เกิดเป็นมนุษย์แล้วให้โชคมาแล้วสองงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่หรือว่าเป็นเลขที่น้องบอกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เราเดินทางมาตาม เราจะไปตามที่บ้านน้อง ปลื้มใจกันเลยนะครับซึ่งหลวงปู่บอกว่าเป็นเทพสามตาที่มาจุติเพื่อจะมาให้โชคนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่บ้านน้องกันเลยไปกันเลยครับผม
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับ
นมัสการครับ ครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับผมปู่สถานธรรม
อืม
วันนี้ได้นำมานะครับนำพา นะครับมาตามน้อง
ที่บ้านปอแดง
เทพ เทพสามตานะครับ
อืม
เดี๋ยวความเป็นไปเป็นมานะครับจะขอถาม นะครับคุณพ่อคุณแม่น้อง เกิด มาแล้วมีเป็นอย่างไรอย่างไรนะครับผม อ่ะนะครับ
ที่หลานนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆลุกสวย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่คุณพ่อนะครับคุณยงคุณยายนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับถ่ายทำ ครับคุณพี่เนาะเรียกคุณพี่เนาะเรียกคุณพี่คุณน้อง
คุณน้องก็ได้ค่ะ คุณน้องดีกว่าค่ะ
นะ น้องดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ๆบอกตัวกับคนนี้
ครับน้องนะครับ
อืม
น้องนี่เพิ่น
อันนี้
ตั้งแต่เกิดมานี่ เพิ่นให้โชคเรื่องบ่ครับหรือจังใดต้องเป็นไปเป็นมาบอกให้ฟังนะครับ
อ๋อตอนออกมาเพิ่นก็มีปานติดหน้าเพิ่นมาแล้วก็ด้านหลังแล้วตอนนี้พ่อเพิ่นโตมาแหน่จักหน่อยก็ ไปหาหลวงตาอยู่วัดเพิ่นเห็น
คนบ่เว้านำคนบ่พูด
ค่ะเพิ่นก็ยังไม่ค่อยพูดตอนนี้เพิ่นไปหาหลวงตาที่วัดเพิ่นก็ มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ พระพิฆเนศนะคะมีมีองค์อยู่เพิ่นก็เลยรับเป็นลูกไว้อยู่ที่บ้านข่อยเหมือนกัน แล้วตอนนี้หลวงตาเพิ่นก็เลยเปิดตาให้เพิ่นให้โชคเพิ่นก็เคยหยิบให้โชคหลวงตามาหลายงวดแล้ว
อ่า
ค่ะ
อะไรงวด
ตอนนี้หลวงตาเพิ่นฝันเห็นเพิ่นก็เลยอยากจะมาหา ก็เลยได้มาวันนี้ละค่ะ
คือเก่าๆเขาก็ไม่ได้บ้านหลังนี้ล่ะ
ครับ อืม
บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่เก่าๆเขาเตรียมให้ใช่ไหม
เอาเคยไปหาหลวงตาที่วัด
ค่ะเป็นหลวงศิษย์หลวงตาที่วัดนี่แหละค่ะ
สถานธรรม เป็นศิษย์หลวงตา
ไปหาที่วัดบ่อยแล้วค่ะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องปลื้มใจค่ะ
น้องปลื้มใจ
ค่ะ
ได้กี่ขวบแล้วครับ
กี่ขวบลูก
ปลื้ม
เก้าขวบ
ปลื้มใจ
เก้าขวบแล้ว
เป็นคนที่มีอำนาจมากนะนะพูดจาแล้ว เขาไม่ค่อยยิ้มอ่ะ คนที่มีอำนาจแข็งมาก
ตั้งแต่เพิ่นเกิดมาครับมีลักษณะจังไดบ่ครับมีความผิดหยังบ่มีคุณมีเส้นมีหยังบ่ครับ
จนสามขวบสามขวบเกือบสองสามขวบได้ไปหาหมอค่ะเขาไม่พูดเลยมันผิดตรงอันนี้อันเดียวนี่แหละค่ะ
พูดน้อยบ่
อืม
อืม
จงไปหาหลวงตาจากขวบสี่หรือห้า
สามสองสามขวบอะค่ะสามจะสี่ไปไปดูเนาะหนูก็ไปดูจนไปพออันเพิ่นที่มีองค์พระพิฆเนศเพิ่นก็ได้รับเป็นลูกไว้ก็บ่ค่อยพูดหนูก็ไปเป่าหูไปไปทำทุกอย่างค่ะ <laughs> เพราะว่าเขาไม่พูด
อืม
สามขวบ สามขวบจั่งค่อยเว้าบ่ครับ
ค่ะสามขวบต้นนะคะไปหาทั้งหมอไปเป่าหูหนูอยู่ฉะเชิงเทราไปเฮ็ดทุกอย่างเลย
เอาว่าสี่ขวบอะไรไป พ่อกับแม่ไปทำทุกอย่างไปเป่าหูเป่าข้อเป่าตาเป่าหัว
พาไปหาหอดหลวงตานี่แหละค่ะ
ปกติแล้ว
ก็เลยว่าเพิ่นบ่เว้า
ปกติแล้วคนเราก็สิอยู่ประมาณขวบหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะบ่
ใช่
ก็ก็ต้องเว้าแล้ว
เว้าเลยบ่อือบ่แอะบ่พ่อบ่แม่
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเว้าได้แล้วเนาะ
เพิ่นเว้าเก่งแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
เว้าได้แล้วเว้าเก่งแล้วบัดนี้
เก่งแล้วเนาะ
ไป
พูดมากเลย
ตอนนี้เก้า
ผูก
ค่ะ
ขวบ
ไปผูกแขนให้ข้อหัวให้บอกว่าพ่อกับแม่ให้ใจเย็นๆนะให้ใจเย็นๆเหมือนเขาเกิดมาเหมือนมีอะไรติดตามตัวเข้ามานะให้อดทนรออีกพอโดนเดี๋ยวเขาก็เปิดปากเบ้าน้ำแต่ตอนนี้พูดจ้อยแล้วอืม
ครับ
ตอนนี้พูดเก่งแล้ว ปรึกษาหารือได้เปิดดวงตาที่สามให้แล้ว
หลวงหลวงปู่เห็นว่าเพิ่นเป็น คนลักษณะจั่งใดครับเป็นมีเส้นหรือว่ามีองค์อยู่
เป็นเทพสามตาได้มาจุติเป็นมนุษย์
อ๋อเป็นเทพ ครับผม
เมื่อก่อนนี้เป็นธิดาเทพสามตา
ครับ
นะตั้งแต่ อดีตนั่นแหละ
ครับ
ปัจจุบันนี้ได้มาเกิดเป็นลูกแม่ ลูกแม่ยัง
แม่อะไรคะ
เอ่อพ่อ เออ
ค่ะ
ของสามีภรรยา
ชื่อชื่อน้องเอิ้นเล่นๆชื่อว่าจั่งใดน้อเอิ้นเอิ้นจั่งใด
นะ บุญปลื้ม
น้องปลื้ม
ปลื้มใจ
ปลื้มปลื้มใจ
เออหรือ
ค่ะ
ปลื้มใจ
เอิ้น
ว่าปลื้ม
ชื่อน้องปลื้ม
ปลื้มใจเต็มๆ
ใจ
ใจ
เลยเนาะ
ค่ะชื่อน้องปลื้มใจ
ปลื้มใจ
น้องปลื้มใจเนาะ
ค่ะ
เป็นเทพสามตาเนาะ ที่เพิ่นมาจุติมาเกิดเป็นมนุษย์เนาะ
แม่ เออ
อ่ะ
เพิ่นให้โชคหลวงตาหลายงวดละค่ะ
อ๋อให้โชคหลวงตาหลายงวด
ค่ะแต่หนูน่ะเป็นคนบ่ค่อยเล่นหวยไงแต่หนูก็ได้กับเพิ่นงวดเดียวนี่ล่ะ
ครับ
ไปหาเพิ่นวางงวดก่อนที่ออกเก้าเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเก้านี่ล่ะเพิ่นจับให้เพิ่นก็ถูกแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อเพิ่นมาเจิมบ้านให้
อะไร
อืมครับ
หลังจากนั้นสองสามงวดก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นถูกหวยมาตลอดแล้วเพิ่นก็ฝันเห็นฝันดี
เอ้า มาเจิมบ้านนี่บ้านเลขที่
บ้านหลังนี้แหละค่ะเก้าสิบเก้าทับ
เก้าสิบเก้าออกไปงวดวัน
แม่
ก่อนนั่นเนาะ
นั่นแหละ
ออกสองงวดติดกันเลยค่ะ
อ๋อ หลวงปู่มาเจิมให้แล้วก็ออก
เออ
น้องปลื้มใจ
อืม
เทพ
อะไรเนาะ
หลวงปู่บอกว่าเป็นเทพสามตาเนาะ
ใช่เทพสามตาตัวจริงเลยนะไม่ได้สักไม่ได้เขียนไม่ได้แต้มเอา
ครับ ครับ
แต่ตอนเขาคลอดออกมาเป็นสีแดงนะตอนแรก
อืม เป็นมาแต่กำเนิด
นั่นนะ
ตอนแรกตอนตัวเล็กๆอ่ะคลอดออกมาตรงเนี้ยสีแดงนะไม่ใช่สีนี้จะเป็น
อ๋อ
อ่า
แดงออกมาเลย
อ่ะ ขออนุญาตขออนุญาตดูน้องใกล้ๆหน่อยเด้อ
อ่ะปื้มนั่งตัวตรงๆลูกนั่งตัวตรงๆยิ้มด้วยนะลูกยิ้มด้วยตอนนี้
มอง
ก็
มอง
เออ
อ่านี่เด้อนี่นี่น้องที่หลวงปู่บอกว่าเป็นเทพสามตาเนาะก็คือเพิ่นมีถ้าแม่นปกติแล้วเขาเอิ้นว่าปานเนาะแต่นี่
อืม ปานตั้งหากถ้าเป็นปานอาจจะเป็นเป็นแบนๆติดกับผิวหนังแต่อันนี้รู้สึกว่าจะนูนขึ้นด้วย
อ๋อ อืมครับ ครับ ครับปู่ก็เลยบอกว่าเป็นเทพสามตาเนาะ
อืม
แต่แต่ก่อนเพิ่นเป็นจั่งใดวะครับแต่ก่อน
ตอนตอนเพิ่นคลอดตัวตัวเล็กๆอ่ะ
ตอนเกิดมาใหม่ๆอืมครับ
มันจะเป็นสีแดงมันมันไม่ใช่สีนี้มันจะเป็นแดงเหมือนเราเอาสีแต้มเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
อืมตอนคลอดออกมานี่จะเป็นสีแดง
แม่แม่ก็เข้าใจว่าเป็นสีตอนลูกคลอดลูกใหม่มันติดแล้วหมอทำความสะอาดไม่หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับ
ก็พยายามพากันเช็ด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 ยังไงมันก็ไม่ออกมันก็จะเป็นสีแดงอยู่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนเขาคลอดออกมาที่ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล
อืม
ก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ปื้มมองที่กล้องนะลูกเออเพ่งไปให้กล้องแตกเลยตาที่สามหลวงตาก็ได้เบิกเนตรให้เขาแล้ว
ตอนตัวเล็กๆไอ้มีรูปไหมตอนตัวเล็ก
นี่ค่ะลูกตอนเพิ่นออกมาใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อ
มันก็จะเป็นจุดออกมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้ตอนที่เพิ่นคลอดครั้งแรกเลย
เออ
อ๋อจะเป็นสีแดงๆเนาะ
มันก็สิเป็นจุดแบบนี้มาเลยค่ะตั้งแต่น้อยๆ
ออกแดงๆ
ปลูกเอารูปเนี่ยไปใส่กรอบใหญ่ๆมาไว้นะตอนที่เขาคลอดกับตอนที่เขาโต
เนี่ย
พยายาม
มันก็ติดมาตลอดมันก็บ่หาย
ถ่ายรูปมาไว้
ความแปลกของน้องนี่ก็คือบ่เว้าเนาะสามขวบสามขวบสี่ขวบค่อยเว้า
เพิ่น ค่ะเพิ่นแค่บ่เว้าแค่นั้นเองแต่ที่เพิ่นหัวแต่มาให้โชคก็คือหัวแต่มาให้ตอนมาหาหลวงตานี่ล่ะค่ะเพราะว่าหลวง
ครับ ครับ อืม อ๋อตอนไปหาหลวง
อ๋อ
ตาเพิ่นก็สิพาเปิดตาที่สามก็สิจับ เพิ่นก็สิให้เสี่ยงโชคให้เพิ่น
ครับ
ตอน
น้องน้องปลื้มใจเนาะน้องปลื้มใจ ตอนนี้จุดธูปก่อนที่จุดธูป
หันหน้ามาเนี่ยลูกหันหน้ามาหากล้อง
มี มีตัวเลขไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มสักหน่อยนึง
มี มองมองกล้องนิดนึงเออยิ้ม
เออเขายิ้มเขาสวยนั่นน่ะ
เห็นยิ้มครั้งแรกกันนี่
เออ
ยิ้มครั้งแรกกันเนาะมีตัวเลขไหมครับมีตัวเลขที่ชอบในใจไหมก่อนที่จะจุดธูป
เอาเบิ่ง พิมพ์มาเนี่ย เนี่ยอะไรโซนเนี่ย
มีตัวไหนครับพูดแรงๆพูดแรงๆครับ
สาม
น้องมีตัวไหนนะครับ
สาม
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวเลขของน้องปลื้มใจนะครับบอกเองนะครับผมนะครับโชคนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
มันจะเป็นเนื้อตัวเลขนะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา
ก็ขอให้ท่านนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับ
ปิดซะตัวนั้นปิด
ทุกท่านนะครับเท่านั้นนะครับผม
เอออย่าพึ่งเด้อ